พันธุ์ข้าวก่ำเจ้ามช107ที่มีการปรับปรุงสายพันธุ์ระหว่างพันธุ์ข้าวก่ำดอยสะเก็ดซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวไปผสมกับพันธุ์ข้าวดอกมะลิ105ที่เป็นข้าวเจ้าจนได้พันธุ์ข้าวพิเศษมีเมล็ดข้าวอ่อนนุ่มหอมอร่อยอุดมด้วยคุณค่าทางโภชนาการนี่เป็นหนึ่งในผลงานวิจัยของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่นำมาแสดงในงานเกษตรภาคเหนือ Northern Agri CMU 2022 บริเวณศูนย์วิจัยสาธิตและฝึกอบรมการเกษตรแม่เหี่ยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในงานนี้ยังจัดการประกวดพันธุ์ข้าวก่ำเจ้ามช107ที่ถูกนำไปปลูกในจุดต่างๆรวมทั้งพันธุ์ข้าวพื้นเมืองนะครับนำมาวิเคราะห์หาข้าวพันธุ์ดีลักษณะเฉพาะทางโภชนาการจากพื้นที่ปลูกนั้นๆก็พบว่าพันธุ์ข้าวก่ำเจ้ามช107ที่ไปปลูกในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดคุณภาพดีที่สุดนะครับหลังจากนี้ก็นักวิจัยเขาก็จะนำเมล็ดข้างในเนี่ยไปวิเคราะห์หาสารอาหารสำคัญ ข้อมูลที่ได้ก็จะนำไปต่อยอดนะครับนำผลผลิตไปแปรรูปเป็นสินค้านวัตกรรมอื่นๆสร้างมูลค่าทางตลาดเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะทำเป็นอาหารแปรรูปข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันหรือแม้แต่สิ่งเหลือใช้ทางการเกษตรอย่างฟางข้าวเองเขาก็ต้องเอาไปคิดค้นนะครับต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่รักโลกที่จะลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ซึ่งทางนักวิชาการบอกว่าการบริหารจัดการที่ครบวงจรตั้งแต่การปลูกแปรรูปและการตลาดถือว่าเป็นสิ่งที่เกษตรกรควรต้องให้ความสำคัญเพราะว่าผลผลิตทางการเกษตรชนิดอื่นๆสามารถนำรูปแบบการจัดการไปปรับใช้ได้ สำหรับงานเกษตรภาคเหนือก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับจัดบนพื้นที่กว่า 400 ไร่แบ่งเป็น 6 โซนทั้งนวัตกรรมเกษตรสู่ความยั่งยืนมหัศจรรย์ท่องเที่ยวเชิงเกษตรเมล็ดพันธุ์การศึกษาต้นกล้านวัตกรรมและมหัศจรรย์วรรณพฤกษารวมทั้งยังมีงานเสวนาวิชาการหัวข้อก็น่าสนใจไม่ต่ำกว่า 20 หลักสูตร 20 หัวข้อให้เกษตรกรนักเรียนนักศึกษาและประชาชนสามารถเข้ามาอบรมได้นะครับงานจัดจนถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้ครับ